สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel แล้วเสียงลุกขึ้นคอคอย อันนี้ข้อยก็มารายงานโตคือเก่าพี่น้องรอบที่3คลิปวิดีโอข่อยเฮ็ดไว้หลายๆสะสมไว้เบิ่งเวลาข่อยขายของขายสินค้าข่อยเป็นหยังคือเฮ็ดหลายๆคลิป เพราะว่าข่อยมีเวลาข่อยก็เฮ็ดเก็บไว้เก็บไว้เอาไว้เบิ่งยามเวลาแต่ของเฒ่าแก่มาเว้าบ่ได้แล้วนะเพราะว่าย้อนหยัง <laughs> บ่ดูเพิ่งหลายหลอดค้อนไปก็เลย เอามาอัดไว้ อัดไว้เป็นอันไหนสำหรับอนาคตต่อไปเพื่อสิมีเวลาก็ได้กลับมาย้อนหลังเบิ่งของเจ้าของ ถ้าแม่นพี่อยู่บ่อนเตะการค้อนในไอ้ <laughs> กันช่องข่อยนี้อ้าวมา มาเด้อมาเด้อเต็ดตะเต็ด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 ตามภาษาสไตล์ข่อยคือเก่าเด้อพี่น้อง กระเป๋าใบนี้ก็สิเป็นสีจิ๊ดจ๊าดจิ๊ดจ๊าดสักหน่อยหนึ่งแตรนแตรนสีส้มสีส้มอ่องตองอ่องตองพี่น้อง สวยงามบ่สีส้มผู้ใดมักสีแจ๊ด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 ผู้แล้วข่อยไปเอามาเด้อข่อยไปถอยมาเด้อนี่ เห็นบ่ผิวหนังกระเป๋าเรียบเนียนคุณภาพดียอดเยี่ยมพุ่นน่ะ ใบใหญ่เด้อพี่น้องใหญ่คักใหญ่แหน่ขนาดจะเบิ่งเอาโลดวัดนิ้วข่อยเอาพุ่นจะว่าใหญ่บ่ใหญ่พุ่นน่ะใหญ่คักเด้วัดนิ้วข่อยเอาเบิ่งพุ่นน่ะใส่โทรศัพท์สามารถ อันนี้สมมุติว่าเป็นโทรศัพท์เด้อพี่น้องข่อยใช้เบิ่งข่อยปอกโทรศัพท์ข่อยออกนี่โทรศัพท์ของข่อยซัมซุงอันไหน S10 บวก เจ้าเบิ่งใส่ได้เลยเด้ใส่ได้เลย สามารถโทรศัพท์ iPhone 10 ก็ใส่ได้ผู้เดียวท่านเป็นเว้าไทยได้ข่อย <laughs> เพื่อพี่น้องคนไทยเขามาฟังเนาะค่ะ นี่เห็นบ่โทรศัพท์รุ่นใหญ่ๆก็ใส่ได้แต่ไอ้เป็ดใส่บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยเอามาดูมาดูกระเป๋า ความสวยงามสีส้มแปลดแปลดข้างในตกไม่อลังการปุ่นน่ะวัวผู้ใดมักสีเจ็ดแจ๊ดคือยังข่อย มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องปุ่นน่ะกระเป๋าข้างใน เห็นบ่ใส่ในบัตร ATM ใส่อันอิหยังพวกเกี่ยวกับบัตรหยังคือเก่าล่ะพี่น้อง จะมีบัตรหยังจะก็ยัดใส่ไปโลดนี่เห็นบ่เลี้ยงอำลามหลายคักหลายแน่ช่องนี้ก็สำหรับอันเอกสารหยังเล็กๆน้อยๆมันก็สิบ่ปลิวหายดอกเพราะว่ามันแน่นคักโพดอันนี้ก็สามารถใส่บัตรหรือว่าใส่รูปก็ได้ มันมีอันที่แบบว่าเป็นในนี่แหมเจ้าใส่บัตรไปเจ้าก็มองเห็นรูปเจ้าหรือว่าบัตรประชาชนนี่เด้อพี่น้องเห็นบ่ข่อยรีวิวให้เจ้าเบิ่งสวยงามอีหลีใบนี้สีส้มแป้นแล่นยางถือติ้งติ้งติ้งนี่ยางถือติ้งติ้งติ้งสะท้อนแสงอันพระอาทิตย์นี่ว้ายเหลี่ยมมาบๆเลยเด้สะท้อนใส่ลูกตาแสบตาดีก็ยังนี่อันนี้ข่อยก็มักสีนี้นะพี่น้องสีส้มไปลอย มาเปิดเครื่องข้างในเด้อ มาเบิ่งข้างในเบิ่ง พุ้นน่ะ ข้างในก็อลังการงานสร้าง มีสายห้อย ตะแลงตะแลงคือเก่าพี่น้อง ด้านซ้ายด้านขวาใส่โทรศัพท์ได้ ใส่เงินด้านในใบได้คือกัน มาเบิ่งข้างในนี่เห็นบ่ เจ้าใส่เงินเหรียญ 5 เหรียญ 10 เหรียญหยังก็ใส่ได้ เห็นบ่นี่ เขามีให้พร้อม มาเบิ่งเปีย งามคักบ่ ผิวเนื้อเนียนเรียบ อันนี้ใหม่เอี่ยมเลยพี่น้อง เนี่ย ใหม่เอี่ยม สีสวยงามสดๆ เลย มันจะเป็นอันกระดุมสำหรับปิด อันนี้ก็เป็นสายห้อยตะแลดตะแลดคือเก่านั่นล่ะ เขาก็แถมมาให้เด้อพี่น้อง เห็นบ่ เขาแถมมาให้ ราคาก็เหมาะสมสำหรับจับจองได้ สำหรับใส่เงิน อันไปใส่มาใส่กับใบเดียวก็คุ้มค่า บ่ต้องพายสะพายกระเป๋าหลายใบ แต่ก็ต้องระมัดระวัง เวลาพายกระเป๋าใบใหญ่หลายๆ มันก็อันตรายจักหน่อยหนึ่ง แต่ว่าพายซื่อๆ บ่มีเงินใส่ก็บ่เป็นหยังดอก พายไปโลด มันบ่อันตรายดอก พายไปโลด <laughs> นี่เห็นบ่ ข้อยก็สิปิดให้เจ้าเบิ่ง เห็นบ่ สีส้มๆ แต๊ดแลดแต๊ดแลด ใบใหญ่เด้อค่ะพี่น้อง ใบใหญ่ใหญ่ๆ เห็นบ่ พุ้นน่ะ ทรงมัน สีส้มอ่องตอง เหน็บแอวก็งามเด้อพี่น้อง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เห็นบ่ เหน็บแอว จั่งซี้ ถือพกพาจั่งซี้ก็ได้ เฮ็ดแบบคุณนายส่วนมากเขาก็ บ่คุณนายคนจนเขาก็ใส่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ข้อยก็ซื้อสะสมมาไว้ รีวิวกระเป๋าสวยๆ งามๆ ผิวหนังของกระเป๋าเรียบเนียน ข้อยว่ากระเป๋านี่เกรดที่ว่าข้อยซื้อมา อันเนื้อผ้าของ PU มั้ง ข้อยคิดว่า ถ้าข้อยเรียกบ่ผิดเด้ ก็จะเป็นเนื้อเป๋ากระเป๋าอัน PU นั่นแหละ เห็นบ่ แดดสะท้อนเข้ามาก็ยังแฮงแต่สีส้มปลอยงามคือเก่า เดี๋ยวนี้เขาฮิตสีแจ๊ดๆ เด้อพี่น้อง วัยรุ่น วัยรุ่นเขามักพายกระเป๋าสีแจ๊ดๆ ห้อยตะแลนตะแลนตะแลน สะท้อนแสงพระอาทิตย์ เอาส่ำนี้ล่ะ ข้อยมารีวิวอันสีส้ม ต่อไปข้อยก็จะเป็นคลิปที่ 3 รีวิวใบกระเป๋าอันใบใหม่เข้าไป ให้พวกเจ้าติดตามชมต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้กระเป๋าหมดมื้อเลยเด้อ ข้อยเอาลงคลิปภาค 1 ภาค 2 คือเก่าเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่รับชม